เป็นผู้หญิงโสดมา 1 ปีในวัยจะเข้า 30 นะคะ ปอเรียนรู้อะไรบ้าง อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนทุกคนได้ฟังกันนะ ปอคือเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีแฟนมาตลอดในช่วงวัยรุ่น ตั้งแต่ช่วงที่วัยที่โตกันมาเลยนะพูดง่ายๆคือติดผัวตลอดอะไรเงี้ย ทั้งชีวิตปอยังไม่เคยโสดมานานเท่านี้มาก่อนเลยนะคะปอรู้สึกว่าตอนที่ปออยู่คนเดียวแล้วตอนที่ปอโสดเนี่ยปอเรียนรู้อะไรต่างๆ มากมายเลยนะวันนี้เลยอยากจะมาแชร์เพื่อนๆได้ฟังกันมาเมาท์มอยกันเหมือนเดิมเนาะจากที่ปอโสดมาปอรู้สึกว่าปอ ดันขอบเขตของตัวเองมากขึ้นนะเรียกว่ากล้าเปิดโลกออกไปทำอะไรใหม่ๆ มากขึ้นเลยดีกว่า ซึ่งปอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมตอนนั้นน่ะเรายังไม่ทำตอนที่เรามีแฟนมันเหมือนกับ การที่เรามีแฟนเราอยู่ใน comfort zone ของตัวเองมั้งคือแบบอยากทำอะไรคิดเออาจะทำอะไรก็ทำเลย1ปีที่ผ่านมานะคะปอ heal ตัวเองได้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เคยมีมาในความสัมพันธ์ปอหรือเป็นปัญหาที่ปอโตมาที่เป็นแบบว่า trauma มาจากครอบครัวหรือมาจากแฟนจากเพื่อนอะไรอะ่ะพอเราอยู่คนเดียวอะ่ะปอรู้สึกว่าปัญหาพวกเนี้ย trauma พวกเนี้ยเรามีเวลาคิดกับตัวเองมากขึ้นนะคะทุกคนมันเป็นคนที่เคยเป็นแบบที่ว่าเวลาเราเลิกกับแฟนคนไหนใช่ไหมแล้วเอะอะปุ๊บปั๊บปอก็มีแฟนใหม่อีกคนนึงเลยนะคะคือไม่ได้มีเวลาอยู่คนเดียวแบบจริง ๆ จังๆเลย ไม่ได้แบบ process ปัญหาของตัวเองจริง ๆ จังๆเลย ได้กลับมาทบทวนกับตัวเองจริง ๆอะว่า มึงคือใครปัญหาของมึงคือยังไงต้นตอตัวนี้มันมาจากตรงไหน ปัญหาที่เคยมีกับความสัมพันธ์เก่าๆ ต้นตอมาจากตรงไหนมันคือมึงเองหรือเปล่าที่เป็นแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย obviously ตอนนั้นปอเด็กๆใช่ไหมปอรู้สึกว่าการที่เราจำจากความสัมพันธ์หนึ่งไปความสัมพันธ์หนึ่งทันทีเลยอะมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เลวร้ายอะไรมาก แต่ปอรู้สึกว่าเราควรที่จะกลับมาแบบทบทวนกับตัวเอง แล้วก็ ทำแบบ inner work กับตัวเองก่อนที่จะแบบไปเข้าอีกหนึ่งความสัมพันธ์หนึ่งอะถ้าเกิดเนี่ยปัญหามันก็อาจจะมีคล้ายๆเดิมที่เราเอามาจากความสัมพันธ์เก่าเพราะเรายังไม่ได้ทำ inner work กับตัวเองอะนึกออกไหมปอก็ยังไม่แบบไม่ perfect ไม่ได้จะเป็นคนไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกแต่คือก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะคะแล้วปอก็โตขึ้นด้วย อายุมากขึ้นด้วยอยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยว่าคนไหนที่แบบเพิ่งเลิกกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้แบบให้เวลาตัวเองสักพักหนึ่งแบบทำ inner work กับตัวเองก่อนปอรู้ว่ามันเหงากูอยากจะแบบมีเพื่อนคุยอยากจะแบบ move on ไปเลยเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เชื่อปอว่า สำหรับระยะยาวอะ มันจะดีกว่าสำหรับเราถ้าบางคนจะใช้เวลาแบบ2-3ปีถึงจะทำ inner work เสร็จหรือว่า 6 เดือน 3 เดือนอะไรมันแล้วแต่คนแล้วแต่แบบ stage ของแต่ละคนคนนั้นนะคะ การที่เราได้ทำ inner work กับตัวเองนะคะ มันจะทำให้เราคิดได้ realize มากขึ้นว่า จริงๆเราจะต้องการอะไรกับความสัมพันธ์ในอนาคตข้างหน้าของเรา value ของเราคืออะไร value ที่เราอยากจะหาใน partner ของเราคืออะไรนะคะ ถ้าเกิดเราไม่รู้แน่นอนว่า value ของเราคืออะไรอะเวลาเราออกไปเจอผู้ชายหรือออกไปเดทกับผู้ชายคนไหน หรือไปเจอกับใครนะคะ มันเหมือนกับเพื่อนๆหลายๆคนจะต้องเป็นแบบปอเห็นว่าผู้ชายเป็นแบบนี้ ผู้ชายชอบอันนี้อันนี้ กูการที่แบบไม่มีจุดยืนของตัวเองไม่มี value ของตัวเองกูก็อ๋อผู้ชายอย่างนี้โอเค กูก็ชอบเหมือนกันเอออ๋อห่อหมกไปกับเขานะคะทั้งที่จริง ๆ แล้ว value ที่เขามีอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ตรงกับ value ที่เราคิดก็ได้ เพราะตอนนั้นเราไม่รู้ไงว่า value ของกูคืออะไร สุดท้ายแล้วถ้าเกิดเรา value ไม่ตรงกันแล้วคบกับผู้ชายคนนี้ไปเอออห่อหมกไปตอนแรก ถ้าเกิดมันไม่ตรงกันสุดท้ายมามันก็เสียเวลาอยู่ดีเนาะถูกปอเคยทำ list ออกมาเลยนะ เป็นแบบ bullet point ออกมาเลยว่า คนที่ปอตามหาที่แบบจะเป็นคู่ครองของเรา หรือคนที่ปอคิดว่าแบบอยากจะแบบมีอนาคตข้างหน้าด้วยแบบจริงจังเพราะปอก็ไม่ได้เด็กแล้วถูกไหมคุณสมบัติเหล่านี้คือคุณสมบัติที่ปอต้องการใน partner ของปอ ก็เขียนมาเยอะแยะมากมายเลยว่านิสัยดีหล่อ มีการมีงานที่ดี blah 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 แต่หนึ่งสิ่งสำคัญที่ปอเรียนรู้มาเลยนะคะ และอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆกัน คือ คุณสมบัติเหล่านั้นน่ะที่เราหาใน partner ของเราอ่ะต้องคิดเพิ่มเข้าไปอีกว่า คนที่เขามีคุณสมบัติอย่างเนี้ยเขาจะเป็นคนนิสัยยังไง มีไลฟ์สไตล์ยังไง และเราจะโอเคกับไลฟ์สไตล์ที่มันมากับคุณสมบัติอย่างนั้นของเขาได้หรือเปล่า เข้าใจไหมอย่าง perfect example เลยคืออาจจะได้ partner ที่ทำงานเก่ง ตั้งใจทำงานหาเงินได้ดีดูแลเราได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ ส่วนมากเลยไลฟ์สไตล์ของคนที่ตั้งใจทำงานหาเงินเก่ง มีจุดมุ่งหมายในชีวิตตัวเองอะหนึ่งเลยคือทำงานเยอะถูกปะคือจะต้องเป็นคนที่แบบ โฟกัสกับงานหนึ่งระดับเลยอะแน่นอนเลยว่าเขาจะต้องเป็นคนที่ให้เวลากับงานอะหนึ่งระดับเลย แล้วเราโอเคกับ consequences ที่มาว่าเขาก็อาจจะให้ความสนใจเราได้หนึ่งระดับ เพราะ priority ของเขาคือต้องงานมาก่อนถูกไหมเราโอเคกับไลฟ์สไตล์ที่เขาตามมากับ value ที่เรา value ตอนแรกหรือเปล่า ทุกคนเข้าใจป่ะไหม นี่คือเป็นสิ่งที่ปอไม่เคยคิดมาก่อนเลย แล้วเพิ่งมาคิดได้เอาช่วง1ปีที่ผ่านมาว่าเออ มันก็จริงว่ะ กูอยากหาผู้ชายทำงานได้เก่งๆ แต่กูก็จะต้องการความสนใจตลอดเวลาอย่างเงี้ย มันไม่ make sense นะ มันก็คงหามีแหละที่ผู้ชายสามารถทำอย่างนั้นได้ แต่มันก็ต้องแบบ มันก็หายากนึกออกปะตอนเนี้ยปอรู้สึกว่ากูเริ่มรู้มากขึ้นแล้วว่ากูต้องการอะไร แล้วเริ่มฉลาดมากขึ้นทุกคนมันเหมือนกับเข้าใจความว่าบางครั้งความรักบังตาปะความรักบังตามันมีอยู่จริงอะทุกคน การที่เราไม่รู้เราต้องการอะไรกับความรักเราอะเราไปเจอใครอะเราก็ชอบเราก็รักเขาไปหมดอะคนเราเวลาเราหิวถูกป่ะทุกคน ไปกินอะไรมันก็อร่อยอะก็เหมือนกับความรักนะถ้าเกิดเราเป็นคนที่โหยหาความรักมากๆ แล้วไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรกับความรักอะเวลาเราไปเจอใครอิเละเทะทะที่ไหนก็ไม่รู้แล้วก็ชอบเขาไปแล้วปอเคยเป็นมาก่อนหนักมากเรื่องการที่แบบเป็นคนหิวความรักมาก เป็นคนต้องการความรักมาก พอเขาแบบเอื้อมอะไรมาให้แบบนิดนึงแค่นี้แบบ oh my god หลงรักทุกอย่างแล้วทั้งที่จริง ๆ แล้วอะ มัน that's nothing อ่ะ คือที่เขาให้มาคือ that's มันไม่อะไรเลย แต่มึงหิวมากเกินไป มึงก็เลยแบบ แค่นี้มึงก็แบบไปปลาบปลื้มพอเรารู้มากขึ้นว่าเราต้องการอะไรจากความรักอะเวลาเราไปเจอคนที่เขาเข้ามา แล้วเขาเป็นคนที่ไม่ใช่อ่ะเราจะ spot ได้ไวมากๆเลยว่า เออคนนี้แม่งแบบเริ่มมีท่าทางที่แบบไม่ใช่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยตรง value กันแล้วนะหรือเริ่มแบบ เหมือนเราฉลาดขึ้นหนึ่งระดับอะจริงๆเลยนะหรือมันเป็น trauma ของปอก็ไม่รู้นะว่าแบบตอนนี้คือกูแบบว่ากลัวไปหมดทุกอย่างกับความรักผู้ชายเข้ามาเอะอะไรไงคือกูไม่เอาแล้วปอเชื่อว่าทุกคนจะต้องเป็นนะคะสาวๆเราว่าเวลาเราชอบใครอะแล้วเขาทำอะไรคือมันดูดีไปหมดทุกอย่างไม่มีข้อเสียเลยคือมันก็อย่างที่บอกตาบอดอะแต่การที่ปอรู้สึกว่าพอปอได้โสดมา1ปีนิดๆรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากที่ตัวเองทำได้มาขนาดนี้เรา spot คนที่แบบไม่ใช่ได้ง่ายมากขึ้นแบบ just like that เลยอะมันเฮ้ยผู้ชายคนเนี้ยเขาทำ inner work มาหรือยังเข้ามาในชีวิตเราเขาจะเข้ามาทำให้ชีวิตเราแย่ลงทำให้เราหนักใจหรือเปล่าหรือมันจะเข้ามาในความรักที่ healthy หรือไม่ healthy หรือมันสามารถเห็นได้ตั้งแต่แรกๆเลยอะหลายๆคนอาจจะบอกว่าบางคนเห็นไม่ได้นะพูดจริงๆแล้วไอ้ red flag เนี่ยเราอะสามารถเห็นได้ตั้งแต่ตอนเริ่ม relationship ตั้งแต่ตอนเริ่มคุยแล้วแหละแต่คนส่วนมากอย่างที่บอกไงว่าความรักมันบังตาแล้วไม่ logical อะพอเห็นแล้วเราก็น่าไม่เป็นไรแบบไม่เป็นไรแบบ it's okay นึกออกไหมแต่จริงๆอะพวกนี้มันเห็นมาตั้งแต่แรกๆแล้วพอ spot red flags ได้แบบเร็วมากและพอ 2-3 ครั้งเห็น red flag มาแล้วถ้าเกิดเราพยายามคุยแล้วพยายามแก้ไขปัญหาแล้วถ้าเกิดมันยังไม่มีอะไรดีขึ้นปอจะเริ่มถอยห่างทันทีถ้าเกิดเรา spot ผู้ชายที่ไม่ได้ทำ inner work กับตัวเองมาหรือว่าไม่สามารถ reflect เห็นข้อดีข้อเสียของตัวเองได้อะทุกคนมันเหมือนกับเราจะไปเสียเวลาเขาเหรอเราจะไปเป็นแบบไปอยู่ในชีวิตเขาเพื่อที่จะไปเป็นแม่เขาเพื่อที่จะช่วยเขาเป็นคนที่ดีขึ้นไปทำให้เขาแบบคิดได้อย่างเงี้ยเหรอมันจะต้องอยู่ในเลเวลที่เราจะต้องแบบดูดีจริงๆมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องเอาแต่คนที่ perfect ดีแล้วเท่านั้นแต่มันเหมือนกับปอผ่านประสบการณ์ที่มาแบบกูไปเป็นแม่เขาอะแล้วอยากไปช่วยเขาเป็นคนที่ดีขึ้นแต่สุดท้ายกูเสือกเจ็บเองอะนึกออกไหมสถานการณ์ที่ยังอยู่อะมันจะเป็นอะไรที่ potentially ที่จะสามารถดีขึ้นได้หรือว่าอย่าไปเสียเวลาเลยอย่างนี้ดีกว่าปอเชื่อใน sense ของผู้หญิงนะคะผู้หญิงเรา sense แรงอยู่แล้วมึงได้ sense นี้มาตั้งแต่แรกแล้วมึงเห็น red flag มาตั้งแต่แรกแล้วแต่ มึงหลับหูหลับตาคนหนึ่งอย่างที่เป็นปัญหามากเลยคือโฟกัสกับงานไม่ค่อยได้ feel แบบไปโฟกัสเรื่องผู้ชายมากกว่าปอเรารู้สึกว่าปอทำงานได้ดีที่สุดตอนที่ปอแบบมีแฟนมันตัวเป็นตนอะ ทำไมมีใครเป็นบ้างมีใครมีเป็นปัญหานี้บ้างปะ หรือปอเป็นคนเดียววะมีใครมีปัญหานี้หรือเปล่าคอมเมนต์บอกประมาณนี้นะประมาณนี้นะคะทุกคนไม่ได้กลับมา คุยกับเพื่อนๆกันสักพักนึงนะหวังว่าเพื่อนๆจะคิดถึงปอกันนะเพื่อนมาคิดยังไงกับวิดีโอนี้มีข้อคิดเห็นอะไรบ้างอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกมาใต้คลิปหน่อยนะคะหรือว่ามีประสบการณ์แชร์ข้อคิดหรือว่าปัญหาอะไรตอนที่เราเป็นโสดหรือเปล่านะคะคอมเมนต์บอกมาคุยกันนะปอหายจาก YouTube ไปสักพักนึงนะปอมี inner work ที่ปอต้องทำเยอะมากๆเลยทุกคนกับการที่ปอโตมากับกล้องทำงานอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียมาสักพักนึงนะคะบอกเลยว่าปัญหาของอีนางนี่เยอะมาก คนไหนชอบวิดีโอแนวนี้คอมเมนต์บอกประมาณนะ จะมาทำให้ดูบ่อยๆเลย ตอนนี้คือมีเรื่องจะพูดเยอะมากกับ topic นี้ แล้วเรามาเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย